นี่นะคะ เราไปได้รองเท้ามาจ้า จากเหตุการณ์นะคะ น้องมดของเราไปติดอยู่ที่ห้องน้ำนะคะครูก็เลยคิดว่า ต้องซื้อรองเท้าแตะมาตั้งไว้ค่ะ
เพราะครูเข้าใจว่าทำไมนักเรียนถึงไม่ชอบใส่รองเท้าไปห้องน้ำนั่นเองนะคะ เพราะว่ารองเท้าผ้าใบอ่ะ มันถอดยากค่ะทุกคน ไม่ใช่ถอดยาก ต้องบอกว่าใส่ยากนักเรียนก็เลยไม่ชอบใส่นะคะ ถ้าไปเดินบริเวณโรงเรียนหรือว่าห้องน้ำอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ใส่รองเท้ากันเลยค่ะทุกคน นอกจากว่าจะเห็นครูนะคะ ถึงจะใส่แต่ถ้าไม่เห็นครูก็คือตามสภาพที่เคยเห็นในคลิปเลยค่ะ ก็คือไปห้องน้ำก็
การสีเอาบังลองใส่ที่รองเท้าโตน่ะ
ไม่ใส่รองเท้าจ้า
ใส่ดูใส่ใส่ได้ไหม
นี่มันเป็นแบบนี้ได้นี้
นี่
นี่ใส่ได้แบบนี้
มันมีใหญ่สุดเท่านี้แหละ เดี๋ยวมันก็ยืดไปอีกก็เนี่ยเดี๋ยว
นี่น้องเหรอคุณเรียก
เนี่ยเดี๋ยวโตโตเนี่ยเดี๋ยวให้ปหกไป
ให้น้อง
นั่นของน้องปหนึ่ง ให้ห้องละสามคู่
บอกลูกมันเยอะนี่ เพื่อไม่ตัดคนดี
อันนี้อันนี้ธนาคารไฟฟ้านี่
โอ้ยโอ้ย
ของน้องปหนึ่งเอาวันนี้ดีกว่าของน้องปหนึ่งสี่คู่
พระไปมันเจอได้ทุกคน
มันมีอีกมันไม่ใช่มีแค่พระอภัยมณี
ห้าคนนะ
ปหนึ่งปสอง
ไม่อยู่
ปสามทำไม เออพี่ครูคิดว่าใหญ่แล้วนะเนี่ย เนี่ยพอเอาให้พอใส่ไปห้องน้ำได้เหรอเธอ อันนี้นะของปหก
อันนี้กินได้
อ่ะเดี๋ยวให้เอากลับห้องเลย นี่นะคะให้ไปแล้วของปหกนะคะสามคู่ค่ะห้องละสามคู่แบ่งกันใช้เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ของน้องปห้านะคะ เดี๋ยวให้ปห้า ใส่ได้ไหมอะปห้า โอเค เรียบร้อยเอาไปแจกกันค่ะ อะไร ไม่ค่อยเห่อกันเลยนะคะพวกเธอสามคนนะคะ